สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิไปตรวจสุขภาพเด้อจ้ะ โรงพยาบาลปิยะเวทเนาะ ฝนก็ตกตกดีนะ ที่รถบ่ค่อยติด วันนี้วันอะไรตัวเองอาทิตย์เหรอ รถไม่ค่อยติดแต่ฝนตกค่ะ ตกคักตกแน่ แต่ตอนนี้กำลังปรอยๆแล้วล่ะ ตอนอยู่บนทางด่วน จนฟ้าสิรั่วบ่เห็นฮอดถนน ฝนตกแรง ยังโชคดีที่มีคนขับรถให้ ถ้าขับเองนะคะบ่ได้ตาบ่ดีบ่เห็นดอกทางได้จอด ได้จอดไว้ก่อนล่ะ หรือว่าซั้นก็ชิดซ้ายสุดชะลอเอา แนมบ่เห็นทางมันตกแรงโพด วันนี้เราก็ไปตรวจสุขภาพนะคะ ปิยะเวท ฝนตกหนักมากเมื่อกี้ เพิ่งจะหยุด ข้างหน้าก็น่าจะตกอีกฟ้ามืดเลย วันนี้มีคนขับรถค่ะ มีคนขับรถให้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ไม่ต้องขับรถเอง พนักงานขับรถ เดี๋ยวไปถึงปิยะเวทค่อย อีกทีหนึ่งนะคะ ปอดค่ะทุกคน ตรวจปอดนะต้องตรวจปอดด้วยเนาะ ปอดก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไง แต่ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปลงข้างล่างที่เคาน์เตอร์เนาะ ตอนนี้คือนั่งรอผลเอ็กซเรย์ปอดนะคะ นั่งรอผลรอห้องเอ็กซเรย์ปอด ถ้าจะรอดบุหรี่ก็ไม่ดูด อะไรก็ไม่ทำ ป่วยก็ไม่ป่วยเนาะ รอดอยู่แล้วใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ